ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมนะครับในช่องทางไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดทุกวัน สิบโมงถึงเที่ยงหรือได้มาติดตามทางคลิปที่ลงให้นี้นะครับอาจารย์ก็ฝากให้ทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ได้มาทำคลิปดีๆความรู้ด้านธรรมะปฏิบัติเรื่องเล่าโลกทิพย์โหราศาสตร์ต่างๆนะครับและอาจารย์ก็ยังรับออกแบบนะครับโฉลกมงคลโฉลกจักรพรรดิแก้ไขเลขที่บ้านแก้ไขทะเบียนรถเบอร์โทรศัพท์มือถือชื่อนามสกุลรวมถึงลายเซ็นเงินล้านต่างๆนะครับเพื่อดึงดูดให้เกิดความสำเร็จสมปรารถนาตามที่ต้องการใครที่สนใจอยากให้อาจารย์ออกแบบแก้ไขให้นะครับก็สามารถติดต่อได้ทุกช่องทางของอาจารย์ครับ คุณหงสวรรณขอวันไอเวลาเกิดด้วย ตีห้าสี่สิบห้านะ เช้ามาเป็นวันอะไรคุณหงสุวรรณ เช้ามาเป็นวันอะไร นี่มีรหัสรหัสลับจักรวาลด้วยนะคนเนี้ย เช้ามาเป็นวันอาทิตย์ไหม อ่างั้นตัวเองเกิดวันเสาร์นะต้องจำเอาไว้เลยนะ เวลาทำบุญทำพระประจำวันเสาร์นะอย่าทำผิดวันนะ เพราะในหลักโหราศาสตร์เนี่ยเขาจะยึดดวงอาทิตย์ขึ้นนะเป็นหลักนะ ให้ยึดไว้เลยว่าเราเกิดวันเสาร์นะ โอ้โหเนี่ย อ่ะเดี๋ยววิเคราะห์เลขที่บ้านอีกนะ ในคลิปนี้นะครับจะเป็นการวิเคราะห์เลขที่บ้านนะเพราะบ้านเนี่ยมีความสำคัญมากเลยนะเป็น เป็นจุดชาร์จพลังงานของเรานะถ้าเกิดว่าเรามีเลขที่ที่มันขัดขัดแย้งนะที่จะดึงดูดพลังบวกต่างๆพลังจากธรรมชาติเข้ามาเนี่ยนะโดยกฎของธรรมชาติเนี่ยพลังงานสูงจะไหลไปพลังงานต่ำอยู่แล้วนะในหลักโหราศาสตร์จีนเขาก็จะมีดูฮวงจุ้ยเห็นไหมทิศทางลมทิศทางน้ำนะแต่ในศาสตร์โฉลกจักรพรรดิเนี่ยเราจะดูพลังงานเป็นหลักนะครับว่าตำแหน่งจริตเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยมันส่งเสริมหรือเกื้อหนุนหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะอย่างเลขที่เนี้ยสองสองสองทับหนึ่งสองศูนย์นะ อันเนี้ยพอผูกดวงชะตามาอีกแล้วเนี่ยนะมันแบตเตอรี่อ่อนมากเลยบ้านไม่ชาร์จพลังงานนะหลังนี้นะถือว่าเหนื่อยนะเวลาอาศัยอยู่แล้วเนี่ยเอ่อคือมันจะทำให้เราเนี่ยไม่ได้รับพลังงานบวกแถมเสียพลังงานไปอีกนะเวลาทำอะไรมันก็จะเหนื่อยนะ คือคือ สองสองเนี่ยนะมันเป็นพลังแห่งความอ่อนไหวไม่มั่นคงแล้วเบิ้ลเป็นสามตัวเลยแล้วไปอยู่ด้านหน้านะพอไปอยู่ด้านหน้าปั๊บเนี่ยมันมันมีความมั่นไม่มั่นคงในพลังงานนะพอทับหนึ่งสองหนึ่งสองมันเป็นพลังคู่ขัดแย้งแล้วปิดด้วยศูนย์อีกเนี่ยโอ้โหมันทั้งบริวารทั้งทั้งทั้งตัวตนทั้งบริวารเนี่ยมันมันส่งถึงพลังแห่งความไม่มั่นคงนะอันนี้ต้องต้องเหลาต้องแก้กันหน่อยนะเออคือถ้าในดวงชะตาเองเนี่ย นะเรา ขยันนะเนี่ยขยันมุ่งมั่นทำนู่นทำนี่นะเออต้องขยันมากอ่ะมันถึงจะรวยมากนะแต่อันนี้ขยันมากแล้วอาจจะยังไม่ค่อยรวยมากอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม อืมเวลาเก็บเงินแล้วเนี่ยนะมันก็มีเหตุต้องใช้นะเนี่ย อืม มีเหตุแบบว่าประมาณความเสียหายอะเรื่องคนอื่นเรื่องนู้นเรื่องนี้ต้องวุ่นวายกับเราอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็ควรจะแก้ไขนะไปเสริมพลังงานซะหน่อยนะเออ เป็นคนพูดเก่งไหมคุณหงเนี่ยน่าจะพูดเก่งมากเลยล่ะนะ ถ้าทำดีๆมีโอกาสถูกหวยก้อนใหญ่นะมีโอกาสได้รับมรดกด้วยนะถ้าเหลาหน่อยนะเออพูดเก่งใช่ไหมคุณหงนะเออแล้วแล้วรู้สึกว่าที่บ้านเนี่ยเราอยู่มานานหรือยัง อยู่นานแค่ไหนนะ เคยได้รับมรดกบ้างไหมเคยถูกหวยก้อนใหญ่บ้างไหมอืม อยู่มาแล้วสี่ปีเหรอเอออ่ะ แล้วรู้สึกยังไงบ้างล่ะ อยู่สี่ปีเป็นยังไงบ้าง ตั้งแต่ซื้อบ้านมาตั้งแต่เข้าอยู่จนปัจจุบันสี่ปีเนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้างนะ หลับไม่สุดไหมอ่อนเพลียบ้างไหม ใช่ค่ะเออนี่ไงนะคุณหงนะเพราะว่าเลขที่บ้านมันเป็นอย่างเงี้ยนะอย่างที่อาจารย์วิเคราะห์เอาไว้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยู่สี่ปีเนี่ยนะเวลาเราหลับก็หลับไม่สุดเหมือนไม่สุดอะเหมือนพักผ่อนไม่เพียงพออย่างเงี้ยนะเนี่ยเนื่องจากพลังงานมันมันเป็นแบตเตอรี่อ่อนแทนที่จะชาร์จเราเราดันไปชาร์จบ้านซะอีกอย่างเงี้ยนะอันนี้ควรแก้ไขนะควรแก้ไขถ้าแก้ไขแล้วเนี่ยหลังจากเนี้ยมันจะพุ่งเลยจะดีมากยิ่งช่วงเนี้ยราหูเข้าด้วยนะเออรู้ตัวไหมเนี่ยราหูเข้าอยู่อย่างนี้ไปถึงพฤษภาหกแปดเลยนะคุณหงเนี่ยต้องซ่อมนะซ่อมโฉลกซะหน่อยไม่งั้นเราเราจะมีปัญหาบางอย่างได้เลยนะอันนี้อายุ พอเลยเมษา สี่สิบหกเท่ากับหนึ่ง โอ้โห คุณหงด่วนเลย รีบด่วนเลยนะ <laughs> ลองไปดูกับคนอื่นก็ได้ว่าปีหกเจ็ดจะเป็นยังไง แต่อาจารย์ดูแล้ว ด่วนสุดขีดนะวันพระมายกพานก็จะดีมากเลยล่ะ <laughs> อยู่กรุงเทพหรือต่างจังหวัดเนี่ยคุณหงนะรู้ตัวไหมเนี่ยมีอะไรบางอย่างรออยู่ที่ที่มันจะเป็นแรงปะทะเลยอะนะน่าจะรู้ตัวแน่ๆเลยเนี่ยนะถึงได้มีโอกาสมา เปิดดวงกันอย่างนี้นะวิเคราะห์เลขที่บ้านนะเออก็ลองติดต่อที่หน้าโปรไฟล์ก่อนคุยกับแอดมินนะว่าอาจารย์แนะนำให้ปรับโฉลกเรื่องอะไรบ้างก็ลองคุยดูเรื่องที่หนึ่งนะเลขที่บ้านแน่ๆแล้วนะมันมันไม่ดีนะส่วนดวงชะตาเนี่ยอาจารย์ให้แนะนำนะตรวจสุขภาพดวงประจำปีแล้วกันนะเออไม่ได้จะบอกว่าเฮ้ยต้องมาดูกับอาจารย์นะแต่อันเนี้ย พอดูแล้วมันมันเสี่ยงมากเลยล่ะนะเออมันมันเสี่ยงแล้วกันนะเพราะว่าคืออย่างนี้ เอ่อคนที่มีความรู้โหราศาสตร์ที่ที่ฟังอาจารย์มาพอสมควรแล้วเนี่ยของคุณหงเนี่ยเขามีเลขสามและเลขสี่มารับราหูนะ มารับราหูเลยนะฉะนั้นพอเลขสามเลขสี่มารับราหูเนี่ยเลขสี่มันเป็นคู่ปะทะคู่คดีความนะเลขสามเป็นคู่ชู้นะฉะนั้น ระวังให้ดีนะและจังหวะเนี่ยจังหวะปีจรเนี่ยเลขสี่เป็นกาลากินีซะอีกโอ้โหเนี่ย มันมันแรงนะมันจะแรงเรื่องคู่เรื่องปัญหาชีวิตรักเรื่องเรื่องมือที่สามเรื่องความวุ่นวายต่างๆ นะก็ อันนี้ลองแนะนำนะถ้าเชื่อนะก็ลองคุยกับที่ Open Down ดูแล้วกันนะติดต่อที่หน้าโปรไฟล์นะแล้วลองติดต่อกันดูแล้วอาจารย์จะแนะนำได้แล้วอันเนี้ยอาจารย์แนะนำต้องเพราะมันจะถึงวันเกิดนะปีจรเนี่ยพอถึงวันเกิดปีจรเนี่ย เอ่อมันจะต้อง ควรจะนะควรจะนะ มายกพานเลยนะเออ เออ มันจะมี something นะ something นะ ระวังโรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวข้องกับช่องท้องด้วยนะระบบสืบพันธุ์ซีสต์มดลูกรังไข่พวกนี้นะไปตรวจสุขภาพหรือยังนะปีจรมันมันมีปัญหานะปีจรหกเจ็ดเนี่ยนะก็จะแนะนำให้ติดต่อที่โปรไฟล์นะเพราะว่าคือถ้าไม่ยกพานเนี่ยอาจารย์จะพูดระวังโรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวข้องกับช่องท้องด้วยนะระบบสืบพันธุ์ซีสต์มดลูกรังไข่พวกนี้นะไปตรวจสุขภาพหรือยังนะปีจรมันมันมีปัญหานะปีจรหกเจ็ดเนี่ยนะก็จะแนะนำให้ติดต่อที่โปรไฟล์นะเพราะว่าคือถ้าไม่ยกพานเนี่ยอาจารย์จะพูดไม่ได้ท่านใดอยากสนับสนุนช่องอาจารย์นะครับอาจารย์แนะนำคัมภีร์เสริมดวงปีมังกรทองสองห้าหกเจ็ดนะครับคัมภีร์นี้อาจารย์ได้จัดทำขึ้นนะครับให้ความรู้ทางด้านโหราศาสตร์เป็นความรู้ที่สำคัญว่าจะเสริมดวงตัวเองยังไงเสริมยังไงและให้มันเจริญรุ่งเรืองนะครับมีความรู้เรื่องโหราศาสตร์มีบอกวิธีนะครับว่าสิ่งใดที่ต้องทำตลอดชีวิตเลยนะครับเช่นคนเกิดวันศุกร์การบูชาพระต้องบูชาพระอะไรนะครับก็คือบูชาพระปางลำพึงพระปางไสยาสน์อย่างนี้นะครับถ้าบูชาเทพจีนต้องบูชาไฉสิงเอี้ยพระสังกัจจายอย่างนี้นะครับหรือถ้าบูชาเทพฮินดูให้บูชาพระแม่ลักษมีพระแม่คงคาอย่างนี้จะอธิบายไว้ทุกวันเกิดทุกลัคนาราศีให้เราได้ทำตลอดชีวิตเลยนะครับแล้วก็ยังมีฤกษ์มงคลนะเตรียมไว้ให้เป็นความมงคลตลอดทั้งปีเลยใครที่อยากจะเสริมดวงให้ปังเนี่ยนะมีทุกเดือนนะฤกษ์ที่จะออกรถนะฤกษ์เอาพระเข้าบ้านฤกษ์ลงเสาเอกเสาโทฤกษ์สมัครงานสอบแข่งขันอะไรต่างๆมีให้ตลอดทั้งปีรวมถึงพยากรณ์ดวงไว้ทุกสองเดือนนะครับตลอดทั้งปีสองห้าหกเจ็ดด้วยนะอันนี้เป็นความมงคลต่างๆที่เตรียมไว้ให้นะครับความหมายฤกษ์บนฤกษ์ล่างเป็นยังไงใช้ยังไงมีรายละเอียดทั้งหมดเลยนะไม่ใช่ว่าใช้เฉพาะปีสองห้าหกเจ็ดนะเพราะว่ามีความรู้ด้านโหราศาสตร์ที่สำคัญเก็บไว้เป็นตำราอ้างอิงได้ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีบทสวดมนต์แก้กรรมเสริมดวงเสริมชะตาใหญ่นะครับบทสวดมนต์นี้เนี่ยอาจารย์ได้สวดกันมาเป็นปีแล้วนะครบหนึ่งปีแล้วก็เพิ่งจะได้จัดทำเป็นหนังสือออกมาเผยแพร่นะครับใครที่สนใจเนี่ยในนี้จะมีบทสวดขอขมากรรมขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรนะอันนี้สำคัญมากเลยมีบทสวดถอดถอนสัญญากรรมด้วยมีการทำพิธีเทวตาพีทำพิธีราพุทธภูมิมีทุกอย่างอยู่ในนี้เลยเป็นพิธีที่สำคัญนะครับส่วนการจะสวดมนต์ใครสวดไม่เป็นมี คิว อาร์ Code ให้สแกนเสียงสวดและสวดตามได้ด้วยนะอันนี้ง่ายมากเลยนะครับมีวิธีสวดมีภาพประกอบมีเตรียมให้หมดเลยนะใครที่สนใจนะอยากจะช่วยสนับสนุนช่องอาจารย์นะครับจะแนะนำตำราสองเล่มนี้นะควรมีเก็บเอาไว้ของตัวเองนะครับส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามให้เป็นคำว่าติดตามแล้วแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับหรือใครอยากจะดูข้อมูลต่างๆนะครับช่องทางโซเชียลทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook นะชื่ออาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม TikTok อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมและก็ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต นะเว็บไซต์ก็จะมีข้อมูลชุดใหญ่เลยมีข้อมูลทุกอย่างนะครับและใครอยากคุยกับอาจารย์นะครับใต้คลิปนี้จะมีลิงก์กลุ่ม Open Chat นะครับสามารถเข้ากลุ่มมาแล้วก็พูดคุยกันได้นะครับ